ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องนี่เลย Power Gacha นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะ ทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100% นะครับ ปลอดภัยหายห่วง ก็ใครที่สนใจนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะสอบถามเนี่ย ก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ Power Gacha ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง 3303 Live นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วหรือเปล่านะของเซิร์ฟนี้นะผมจำไม่ได้แล้วลืม <laughs> น่าจะเป็นวันที่ 2 นะเดี๋ยวลองไปดู login ก็ได้เป็นวันที่ 2 นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็เลเวล33 แล้วนะครับซึ่งวันที่ 2 เนี่ยผมได้ทำอะไรเสร็จเกือบหมดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาบอกตัวของคอนเทนต์ของผมแล้วกันนะครับคือผมเนี่ยจะไต่เป็นฮีโร่คลาส S ใช่ไหมซึ่งตอนนี้คือเราสามารถดูอันดับได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูก่อนละกันว่าอันดับตอนนี้เป็นยังไงบ้างซึ่งอันดับตอนนี้ของผมเนี่ยอยู่อันดับที่ 27 ของเซิร์ฟเวอร์นะฮะแล้วก็อันดับ 1-5 เนี่ยคือพลังเนี่ยก็เรียกได้ว่าสูสีกันอยู่พอสมควรนะต่างกันไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเติมอัดเนี่ยก็คิดว่าน่าจะขึ้นกันได้อยู่แล้วเนาะซึ่ง top เซิร์ฟแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่ามีเกียโรกิโลกันเยอะเลยนะจากที่ผมสังเกตดูนะครับที่ 1 ที่2นะมีแน่นอนนะฮะแล้วก็ที่ 3 ไม่มีนะฮะแล้วก็ที่ 4 ก็ไม่มีนะครับแล้วก็ที่ 5 มีเนาะ มีเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการลองส่องดูนะครับก็เรียกได้ว่ามีเกียโรเยอะอยู่พอสมควรนะในเซิร์ฟเวอร์นะฮะเดี๋ยวทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นที่ผมเนี่ยจะไต่เป็นฮีโร่คลาส S นะครับว่าเงื่อนไขของผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับคือเงื่อนไขของผมเนี่ยผมจะแบ่งเป็นแบบนี้นะครับคือคนอื่นเนี่ยคิดยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะตั้งเป้าให้กับตัวเองนั่นเองนะเพื่อที่จะได้แบบว่าก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะให้ฮีโร่คลาส S นะครับคืออันดับ 1-5 นะฮะเพราะว่าพลังเนี่ยก็เรียกได้ว่าเยอะอยู่นะคือเยอะอยู่นะครับซึ่งถ้าเขาเนี่ยได้ทำการเติมอัดนะครับคือที่ 1-5 เนี่ยพลังเนี่ยผมคิดว่าอาจจะฉีกแบบเยอะนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถดันตัวเองขึ้นไปนะครับว่าเอ้ยเราเนี่ยจะชนะยังไงดีอะไรอย่างนี้คือเราก็ต้องใช้สมองในการจัดทีมอะไรแบบนี้เนาะเพื่อที่จะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับในความคิดผมเนี่ยผมว่าที่ 1-5 เนี่ยผมคิดว่าโอเคนะเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นกันอย่างไรนะก็ลองคอมเมนต์เอาไว้แล้วกันแล้วก็อันดับ
Okay.
6 ถึงอันดับ 10 เนี่ยผมจะให้เป็นฮีโร่คลาส A นะฮะอันนี้คือผมแบ่งเป็นแบบนี้นะแล้วก็อันดับ 11 ถึงอันดับ 20 นะครับผมจะให้เป็นฮีโร่คลาส B นะครับและก็อันดับ 21 ลงไปนะครับถึงอันดับ 50 นะครับผมจะให้เป็นฮีโร่คลาส C นะครับเพราะว่ามันก็พลังเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันอยู่นะต่างแค่ประมาณ 3,000 เองนะกับผมนะครับซึ่งผมเนี่ยอยู่อันดับที่ 27 เนาะแล้วก็อันดับ 50 ลงไปเนี่ยผมจะให้เป็นฮีโร่ ที่ต่ำกว่านั้นเนาะหรือว่าฮีโร่ที่มันเพิ่งแบบเริ่มจะมาเป็นฮีโร่อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต่ำกว่านี้ไปเนี่ยจะตั้งดีไหมนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะไม่ค่อยมีความหมายเนาะผมก็เลยตั้งเอาไว้แค่นี้นะก็เพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นกันอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ละกัน ซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยก็จะยังไม่ไต่เป็นฮีโร่คลาส
Okay.
S ละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันอยู่แค่ช่วงเริ่มต้นเกมเท่านั้นเนาะเขาเนี่ยยังไม่ได้ปั้นตัวอะไรเพิ่มเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ในตอนแรกเนี่ยคือฟังก์ชันเนี่ยมันก็จำกัดเยอะนะครับจะต้องรอเลเวลให้เลเวลถึงเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรแบบนี้นะครับถึงจะเปิดระบบอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะยังไม่ไต่ละกันแต่ว่าผมเนี่ยจะมาตีให้กับเพื่อนๆดูก่อนละกันนะครับก่อนที่ผมเนี่ยจะไม่สามารถตีได้แล้วนะครับตอนนี้คือมันก็ยังมีโอกาสชนะอยู่นะครับคืออ่ะเดี๋ยวเราก็ลองไปตีกันดูก่อนเลยละกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะก็เริ่มจากที่ 1 ก่อนเลยละกันผมจะตีจากฮีโร่คลาส S เลยนะที่ผมเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้นะครับคือทีมผมเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรตึงบอกเลยนะครับว่าตึงจะจัดนะฮะก็ดวลไปเลยละกันนะครับพลัง 76,000นะก็เป็นคิงฝั่งตรงข้ามนะครับเปิดก่อนนะครับไวกว่านะก็ คิงเอนจินสวนกลับมาแน่ๆนะครับเรียบร้อยนะครับก็น่าจะโดนบล็อกพลังงานไปที่เรียบร้อยนะครับโดนบล็อกไปแล้วนะแล้วก็แฟลชประกายแสงผมนะครับโจมตีขึ้นแสงกลับไปนะครับ damage อยู่ที่ 11,000 นะแล้วก็ติดบวกขยี้ไป 3 ตัวนะครับแล้วก็ตามมาด้วยหมัดโกเคสึของผมนะครับมาแล้วฮึบหมัดโกเคสึปล่อยหมัดขวาตรงไปที่หน้าโอ้โห damage อยู่ที่ 54,000ฝั่งตรงข้ามตายไปแค่ 1 ตัวนะแล้วก็โดนบล็อกพลังงานนะครับฟูบุกิของผมเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อย skill ultimate ได้นะครับแล้วก็เกียโรเกียโรสวนกลับมานะครับ damage อยู่ที่โอ้โห 110,000นะครับหายเกือบทั้งทีมโอ้โหเรียบร้อยนะฮะก็แน่นอนอยู่แล้วนะคือเกียโรเกียโรระดับ SSR บวกเนี่ยแม่งโคตรโหดเลยนะในเซิร์ฟใหม่ๆนะครับคือแบบโหดมากนะคือเสกลูกน้องมาตีคือแบบว่าโคตรจะแรงเลยแล้วก็คนต่อมานะครับคืออันดับที่ 2 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับพลังของที่ 2 ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอยู่ที่ 72,000นะครับก็ต่างจากที่ 1 เนี่ยไม่เท่าไหร่นะไม่กี่พันเองนะครับก็เดี๋ยวเราลองดูกันสักหน่อยละกันนะครับว่าผมเนี่ยจะตีไหวหรือเปล่านะก็เป็นเกียโรเกียโรล่างระดับ SSR บวกด้วยนะครับโอ้โหไม่ต้องสืบนะครับผมน่าจะตัวแตกนะก็เดี๋ยวทำการลองดวลดูเลยละกันนะครับนั่นไงฮะแล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะครับเป็นเกียโรเกียโรเปิดก่อนนะครับแล้วก็โซนิกน่าจะ buff มาเรียบร้อยนะครับฝังสี่เงามาเปิดไปที่บาคุซันก่อนเลย damage อยู่ที่ 25,000นะครับบาคุซันผมนี่คือนอนกับพื้นเลยแล้วก็เทียนตีมานะครับโอ้โหโคตรจะแรงเลยนะเทียนแล้วก็ตามมาด้วยเกียโรเกียโรนะครับคำสั่งทำลายนะครับปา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 บ damage อยู่ที่ 75,000นะครับเหลือโกเคสึแล้วก็เทียนตีมาเรียบร้อยนะครับแตกโอ้โหคิดไว้อยู่แล้วนะครับว่าน่าจะไม่ไหวนะคือเกียโรกิโลในเซิร์ฟใหม่เนี่ยคือโหดจริงโหดจริงอะไรจริงนะฮะแล้วก็ต่อมาจะเป็นอันดับ3นะครับซึ่งอันดับ3เนี่ยพลังเนี่ยเกือบ 60,000นะครับแล้วก็ ทีมที่เขาใช้เนี่ยน่าจะเป็นทีมถึกนะครับก็คือจะเป็นทีมซอมบี้แมนนะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะไหวหรือเปล่า สำหรับตานี้คือผมได้ทำการเปิดก่อนนะครับเป็นแฟลชประกายแสงผมนะครับได้ทำการเปิดก่อนนะก็โจมตีคลื่นแสงกลับไปเลยปาบปาบปาบ damage อยู่ที่ 13,000นะครับแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึหมัดขวาตรงปาบปาบปาบ damage อยู่ที่ 55,000ร่วงไป1นะครับแล้วก็ตามด้วยฟูบุกิพายุคลั่งปาดเข้าไป damage อยู่ที่ 61,000หายไปอีก3ตัวเอาหายไปอีก4ตัวนะครับแล้ว ก็ฟูบุกิสวนกลับมาปาบปาบปาบเรียบร้อยนะครับผมแตก โอ้โห ผมคิดว่าผมจะชนะแล้วนะแต่ไม่ไหวนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยพลังห่างเกินนะครับแล้วก็บวกกับว่าเขาเนี่ยเลเวล35แล้วด้วยนะครับซึ่งเลเวล34เนี่ยจะสามารถอัพตรงนี้ได้เนาะซึ่งผมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะอัพได้นะครับคือผมเวลแค่33เท่านั้นนะก็เกือบชนะนะครับก็โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราลองมาตีอันดับ4ดูแล้วกันนะครับอันดับ4นะครับจะเป็นง่วงนอนมากนะครับก็พลังเนี่ยอยู่ที่ 57,000นะครับแล้วก็ทีมที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นทีมนี้เนาะซึ่งอาจจะใช้คอของ
Okay.
G-Not หรอใช้คอ G-Not นะครับก็เดี๋ยวเราทำการลองตีดูแล้วกันว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะท้าดวลไปเลยละกันนะ ก็เป็นทีมผมนะครับได้ทำการเปิดก่อนนะครับก็เหมือนเดิมแฟลชประกายแสงนะครับโจมตีกลับไปโจมตีคลื่นแสงนะครับ damage อยู่ที่ 12,000นะติดบทขยี้ไป3ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยหมัดโกเคสึมาปาบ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  damage อยู่ที่ 57,000นะครับร่วงคาบุโตะนอนกับพื้นเลยแล้วก็ตามมาด้วยฟุบุกิตีไปพายุข้างโอ้โห damage 72,000นะครับหายไปทั้งทีมเลยนั่นเองนะเอ้ยผมชนะได้ว่ะทุกคนคนที่4เอาเรื่องจะจัดนะพลังเนี่ยต่างเยอะนะครับแต่ว่าความไวของผมเนี่ยมันเหนือไปกว่านั้นแล้วนะครับ และก็คนสุดท้ายนะครับผมเนี่ยก็จะทำการตีให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าคนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ที่ 1-5 คือเป็นฮีโร่คลาส S ในอุดมคติของผมนะครับก็ประมาณนี้ละกันในอนาคตเนี่ยอาจจะมีปรับเปลี่ยนตารางกันอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันเนาะก็มาเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับก็คนนี้ใช้เป็นเกียโรเกียโรนะครับหรือว่าคอของเกียโรเกียโรแน่นอนนะครับก็เป็นเกียโรเกียโรระดับ SSR นะครับก็เดี๋ยวทำการลองตีดูแล้วกันนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะก็จัดมาเลยแล้วกันนะฮะก็เป็นทีมผมนะครับได้ทำการเปิดก่อนนะครับก็เป็นแฟลชประกายแสงโจมตีคลื่นแสงกลับไปเลยละกันจับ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  damage อยู่ที่ 12,000 นะครับติดบทขยี้ไป3ตัวแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึนะครับ damage อยู่ที่ 55,000นะครับฝั่งตรงข้ามตายไปแค่ตัวเดียวแล้วก็ตามด้วยฟูบุกินะครับพายุคลั่งปาบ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 ร่วงไหม damage อยู่ที่ 68,000เกโลเกโลร่วงไปแล้วนะครับจังหวะนี้จะทำยังไงฟูบุกิสวนกลับมา ปาบ damage อยู่ที่ 88,000เฮ้ยทีมผมยังเหลืออยู่ 2 ตัวนะครับ สูสีอยู่แฟดประกายแสงสวนกลับไปจิ้มธรรมดา แล้วก็ golden ball ยิงบอลทองกลับมา damage อยู่ที่ 3,000 นะครับ แล้วก็ไล่โจมตีกลับไประเบิดพลังอีกหน้ากากขวานะครับสวนกลับมาที่แฟดประกายแสงนะ ตายไหมตายนะครับโอ้โหไม่รอดนะ แต่ว่าฟูบุกิของผมนั้นไวกว่าพายุข้างปิดงานหรือเปล่า จังหวะนี้ปาปาปา damage อยู่ที่ 28,000 เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ทำการปิดงานกลับไปนะครับ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าโคตรตึงเลยนั่นเองนะอันนี้คือเป็นฮีโร่ระดับ class S นะในช่วงต้นเกมนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันในการที่ผมเนี่ยจะตีให้กับเพื่อนๆดู แล้วก็อันดับต่ำกว่านั้นนะครับก็จะเป็นฮีโร่ class A นะฮะก็อันดับ 6-10 เนี่ยจะเป็นฮีโร่ class A นะครับก็อันดับ 6-10 เนี่ยก็ตึงเหมือนกันนะครับแล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างนึงนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคือผมเนี่ยอยากจะใช้เป็นตัวของฮีโร่ก็คือฮีโร่ไปเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขตัวละครเนี่ยมันอาจจะได้ยากจนเกินไปอะไรแบบนี้นะครับมันอาจจะต้องใช้เวลานานนะครับก็เลยคิดว่างั้นเอาเป็นทีมแบบว่าฮีโร่ผสมปีศาจไปนี่แหละคือก็อาจจะ
Okay.
ไต่ได้ไวหน่อยแล้วก็บวกกับว่าคือกว่าจะไต่ได้เนี่ยคือพลังคือมันก็อาจจะแบบห่างเยอะอะไรแบบนี้นะครับมันก็อาจจะแบบยากเกินไปอีกอะไรแบบนี้นะก็เลยคิดว่าใช้ทีมฮีโร่ผสมปีศาจในการไต่เป็นฮีโร่ class S นี่แหละนะคือถ้าเปลี่ยนเป็นทีมฮีโร่เฉพาะฮีโร่เท่านั้นทีมปีศาจเฉพาะปีศาจเท่านั้นนี่คือผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะแตกนะครับ <laughs> ไม่น่ารอดนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะสนุกสนานกันนะก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ